สวัสดีครับเพื่อนๆชาว roo ทุกท่านครับวันนี้นะครับผมผมก็จะมาพูดถึงการ สปอยนะครับกิจกรรมที่กำลังจะมาพร้อมกับ patch class สามนั่นเองครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับและเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
โอเคครับก่อนอื่นนะครับผมขอแจ้งให้ทราบก่อนนะครับผมว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้หรือว่ากำลังจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับเป็นข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับผมเข้า global มานะครับอาจจะมีความแตกต่างปรับเปลี่ยนได้นะครับก็อย่าลืมเช็คให้ดีด้วยในส่วนตรงนี้นะครับในคลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดไปแล้วนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมหน้าเว็บไซต์ที่ให้มาลงทะเบียนเพื่อรับสัตว์แดงตัวใหม่ใช่ไหมครับผมอ่าแต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเน้นกิจกรรมที่จะเข้ามาอยู่ในตัวเกมตอนที่ patch class สามมานั่นเองครับอย่างแรกเลยนะครับทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วครับก็คือสัตว์แดงใหม่จะเข้ามาพร้อมคลาสสามถึงสองตัวนะครับก็คือเจ้าตัว Genesis ใช่ไหมครับแล้วก็ตัว Nemesis นั่นเองนะครับรอบนี้เนี่ยก็จะมาเป็นตู้ raid คล้ายๆกับตอนที่เปิดกระทิงกระต่ายวาบีนั่นแหละแต่ว่ารอบนี้มันจะหนักตรงที่ว่ามันมาพร้อมกันสองตัวครับแต่ตู้ของเขาเนี่ยจะค่อนข้างดีตรงที่ตู้ของ Genesis กับ Nemesis เนี่ยไม่มีทางหลุด rate เป็นพวกด้วงวาซามูกวางนะครับในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเนี่ยก็จะมีโอกาสออก Nemesis ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Genesis ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็นตู้สำหรับการทำสัตว์เลี้ยงตัวใหม่นะถ้าเกิดใครจะเตรียมตังเตรียมงบเอาไว้ก็เผื่อไว้หน่อยเพราะว่ามันสองตัวเลยนะครับมันมีโอกาสออก ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับต่อมานะครับผมกิจกรรมใหญ่นะครับที่จะเข้ามาตอนที่ตัวคลาสสามเปิดตัวเนี่ยก็คือกิจกรรมพิเศษตรงนี้เลยนะครับในหน้าเว็บไซต์ของอ่า Serve Global เนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่หัวข้อด้วยกันนะครับก็คือจะมี Clash of Chaos นะครับ Polling Deck นะครับการสร้าง Airship นะครับแล้วก็ภารกิจในเรื่องนั่นเองครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราดูรูปสี่เหลี่ยมๆตรงนี้นะครับมันจะเหมือนกับของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเป๊ะๆเลยนะครับนี่ฮะอันนี้คือของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับก็จะมีทั้งหมดเจ็ดหมวดหมู่หัวข้อให้เราได้เข้าไปเล่นกิจกรรมกันนั่นเองนะครับก็จะคล้ายๆกับตอนอ่า half year anniversary แหละจำได้ไหมครับที่มันมีทั้งแบบยิงหมาเอยมีทั้งแบบเปิดการ์ดมีทั้ง polling deck quest เนื้อเรื่องแจกของอะไรอย่างเงี้ยร้านค้าแลกของอะไรต่างๆครับก็จะคล้ายๆแบบนั้นเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูในแต่ละหมวดหมู่ครับว่าแต่ละหมวดหมู่เนี่ยมันคืออะไรนั่นเองครับสำหรับหมวดหมู่แรกนะครับภารกิจในเรื่องนะครับก็จะคล้ายๆกับตอน half year เลยครับผมในแต่ละวันเนี่ยก็จะมี quest ให้ทำนะครับผมแล้วก็ รับของตามวันไปเลยนะครับ รอบนี้ก็จะมีการแจกเฟืองแดงนะครับ มีการแจกพวกการ์ดต่างๆด้วยนะครับอ่ะถ้าเห็นภาพแบบนี้เพื่อนๆอาจจะนึกไม่ออกนะครับ แต่ว่าถ้าเห็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆน่าจะนึกออกครับอ่าเนี่ยก็จะเป็นภารกิจในแต่ละวันไปนะครับ แล้วก็จะมีการได้รับของต่างๆ อันนี้ก็เป็นการเดิน quest สบายๆ แล้วก็รับของกันไปฟรีๆเลยนะครับ ในส่วนนี้เนาะอันนี้ก็จะเป็นในหัวข้อแรกนะครับ หัวข้อที่สองนะครับผมกลับมาดูที่ภาพนี้นะครับไอ้ที่เป็นรูปมือนี้นะครับผมอันนี้ก็คือหัวข้อของการตีบอสนั่นเองครับ ในภารกิจนี้นะครับก็จะมีบอสทั้งหมดเนี่ยหกตัวครับเกิดขึ้นมาในโลก อาร์ โอ ครับให้เราเนี่ยไปตีกันได้เนาะแต่ละตัวก็จะมีเวลา refresh ที่แตกต่างกันนะครับมีการ drop บอสมีการแยกสิทธิ์โควต้ากับบอสปกตินะครับอ่าแล้วก็จะมีการ์ดบอสพิเศษด้วยนะครับสำหรับตัว หก ตัวนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูแล้วกันนะครับผมอ่ะเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันเลยนะครับตอนนี้เนี่ยไต้หวันไม่ได้มีอีเวนต์ตัวคลาสสามแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะให้ดูในเกมไม่ได้เนาะอ่ะก็สำหรับตัวบอสเมื่อสักครู่นะครับก็จะมีทั้งหมด หก ตัวด้วยกันนะครับจะมีการ์ด drop นี่ฮะ อ่าการ์ดเกราะนะครับเป็นตัว Light and Darkness Card นะครับตัวนี้ก็จะเพิ่ม VIT สามนะครับแล้วก็เมื่อโดน damage กายภาพนะครับมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะรีเลือดกลับมา ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่าซึ่งก็จะมี cooldown อยู่ที่ สามสิบ วินาทีครับผมแล้วก็ตัวการฝากเนี่ยก็จะได้ Attack Speed สองเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ยังสามารถที่จะ Awake ได้ด้วยนะครับผมอ่าถ้าใครอยากใช้เนี่ยก็สามารถไปล่ากันมาได้ ต้องบอกว่าบอสพวกนี้ครับการ drop การ์ดบอสในเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยมันจะค่อนข้างง่ายเนาะถ้าติด top สิบเนี่ยโอกาสได้ก็ค่อนข้างสูงครับแต่ของเราไม่รู้ว่าจะมาแบบนั้นเหมือนกันหรือเปล่านะครับอ่ะไปที่สองนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดส่วนหมวกนะครับอ่าเพิ่มในส่วนของเลือดนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ตัว Damage Reduction นะครับ สองเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับอ่าฝากสมุดก็จะได้กันคนนะครับ สองเปอร์เซ็นต์เนาะสามารถ awake ได้ด้วยนะครับ Mitigate นี่ก็คือ Reduction นะครับอ่ะต่อมานะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัว Hellhound ใส่อาวุธนะครับก็เพิ่ม Strength Int อย่างละสาม Attack แล้วก็ M Attack อย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับฝากสมุดได้อ่า Damage Reduction นะครับ สามเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับอ่าแล้วก็ตัวนี้อัปเกรดไปก็จะได้ทั้ง Attack แล้วก็ M Attack เนาะแล้วก็มันก็ไม่ใช่การ์ดดีอะไรมันคือการ์ดแบบเน้นการสะสมมากกว่านะครับอ่าแล้วก็จะมีตัว Abyss Demon นะครับตัวนี้จะใส่รองเท้านะอันนี้ผมมองว่าพอใช้ได้นะครับก็คือบวกเลือด สี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เวลาโดนโจมตีนะครับมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะสะท้อน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage กลับไปนะครับแล้ว สามสิบ วินะฮะแล้วก็ฝากสมุดก็จะได้ M Damage Reduct สามเปอร์เซ็นต์ครับสามารถ awake ได้เนาะอ่าต่อมานะครับผมก็จะเป็นเจ้าตัวนกฮูกขาวนะครับ Fallen Fortune นะตัวนี้จะบวกค่า flee สามนะครับแล้วก็เวลาโดน damage นะครับมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะเพิ่ม def ของตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วินะครับ cooldown อยู่ที่ สิบ วิครับแต่ว่าฝากสมุดเนี่ยได้ healing สองเปอร์เซ็นต์ครับผมอ่าใส่ใส่ส่วนเกราะนะครับอันนี้ก็จะเป็น awake นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น วอลเลนมูนินนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดผ้าคลุมนะครับที่ใส่เพิ่ม VIT ได้สามนะครับแล้วก็ damage reduct ทั้ง P damage แล้วก็ M damage อย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่สมุดเนี่ยก็จะลดความเสียหายจากธาตุ Ghost นั่นเองครับสามารถที่จะ awake ได้เช่นเดียวกันครับอันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ในการแบบว่าไปล่าบอสต่างๆนะครับซึ่งนอกจากตัวการ์ดแล้วเนี่ยมันก็จะมีแบบ progress ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าทั้งเซิร์ฟเวอร์นั้นเนี่ยช่วยกันตีได้เยอะเท่าไหร่นะครับคุณก็จะยิ่งได้ของมากนะครับตรงนี้เนี่ยรายละเอียดค่อนข้างเยอะเดี๋ยวพอเข้าของจริงมาเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันครับหัวข้อที่สามนะครับที่เป็นรูป Poring นะครับแน่นอนครับนั่นก็คือ Poring Deck นั่นเองครับอันนี้ก็จะเป็น Poring Deck รอบล่าสุดของไต้หวันนะครับผมก็จะมีทั้ง rune แดงนะครับที่รีเฟืองแดงนะครับมี rune ทองนะครับมีเฟืองแดงเป็นเม็ดมีออฟแมวแล้วก็หินตีบวกนั่นเองครับตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเปิดได้นะครับผมแล้วก็ลุ้นการ์ดครับทุกครั้งที่เปิดครบทั้งแถวเนี่ยคุณก็จะได้ลุ้นการ์ดหนึ่งใบนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นการ์ดลักษณะแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครได้การ์ดใบแรกเนี่ยคุณก็จะได้รางวัลแมวที่ค่อนข้างเยอะนั่นเองครับรอบที่แล้วมันจะเป็นพวกโซฮีบอนกันอาริสแบบนี้ใช่ไหมแต่รอบนี้มันก็จะเป็นรูปแบบเป็นเป็นแบบเหมือนกับของคลาสสามอ่ะเออก็จะมีแบบเนื้อเรื่องอะไรต่างๆมี airship มีอะไรแบบนี้นะครับก็เตรียมเงินกันเอาไว้ให้ดีนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นกิจกรรมนี้แบบจัดเต็มนะครับเผื่อหวังว่าจะเอาแมวคืนซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะเออก็ลองดูแล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น Poring Deck นั่นเองนะครับผมต่อมานะครับหัวข้อที่สี่นะครับที่เป็นรูปเรือบินนะครับอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับที่จะมีแบบว่าภารกิจให้เราทำเนาะการใช้เซนนีต่างๆนะครับการไปล่า เอ็ม วี พี หรืออะไรอย่างเงี้ยครับอ่าซึ่งถ้าเกิดว่าถ้าเราทำสำเร็จแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถปลดล็อกชิ้นส่วนต่างๆนะครับผมของตัวเรือบินได้นั่นเองครับหลังจากที่เราปลดล็อกแล้วเนี่ยเราก็ยังจะสามารถส่งสัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยไปเก็บวัตถุดิบได้นะครับคล้ายๆกับเกมอื่นๆนะที่แบบว่าส่งตัวละครไปแล้วก็เก็บวัตถุดิบกลับมาให้เราเป็นการฟาร์มใช้เวลาอะไรแบบนี้ครับก็เป็นกิจกรรมใหม่นะครับที่ไม่ได้เสียตังค์นะฮะเออแค่ทำภารกิจให้สำเร็จก็ได้รับของกันไปเลยนะครับผมอ่ะต่อมานะครับผมก็คือรูปที่ห้านะครับตรงด้านซ้ายล่างตรงนี้นะครับอันนี้ก็คือร้านค้าแลกของนั่นเองครับลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับอันนี้เนี่ยก็จะมีพวกการ์ดบอสที่เป็นบอสหกตัวเมื่อสักครู่เนี่ยให้แลกนะครับมีพวกยศต่างๆให้แลกนะครับมีตัวดอกไม้ซากุระนะครับเอาไปเปิดในส่วนของ Poring Deck ให้แลกนะครับก็คล้ายๆกับตอนกิจกรรมครบรอบครึ่งปีเลยนะครับเนี่ยมีพวกยศมีพวกตั๋วมีเฟืองแดงอะไรต่างๆนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของร้านค้านะครับผมต่อมานะครับตัวตรงกลางล่างเลยนะครับที่เป็นรูปการ์ดสีทองทองนะครับแน่นอนฮะอันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมก็คือการจับคู่เปิดไพ่นะครับผมอ่าใครทำเวลาได้เร็วสุดจำได้ไหมที่แบบว่ามีดราม่ากันว่าเฮ้ยคนทำได้สองวิสามวิสี่วิเนี่ยทำได้ยังไงนะครับอันนี้ก็จะกลับมาให้เราเล่นกันเหมือนเดิมนั่นเองครับสำหรับตัวนี้นะครับผมส่วนสุดท้ายนะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าของบ้านเราเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับผมก็คือไอตัวภารกิจตัวเนี้ยก็คือนี้เลยครับผมนี่ผมจะเปิดให้ดูครับ อ่ะมันคือตัว Recruit ตัวนี้ครับผมอ่าซึ่งของไต้หวันเนี่ยมาตอนที่มีกิจกรรมนะครับคลาสสามนั่นเองครับของเราเนี่ยเข้ามาก่อนแล้วนะเพื่อนๆที่สามารถที่จะทำได้เลยนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นรอบใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเราทำได้นะเราก็จะได้พวกตัวเศษการ์ดม่วงด้วยนะครับก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับผมโอเคครับผมและนี่ก็จะเป็นการ สปอย คร่าวๆแล้วกันอาจจะยังไม่ได้ลงลึกมากขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ global จริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูในทุกส่วนแบบละเอียดเลยแล้วกันนะครับผมว่าตรงไหนเนี่ยทำแล้วคุ้มตรงไหนลงทุนดีไหมตรงไหนที่จะเติมดีหรือว่าตรงไหนที่มันไม่ค่อย work อะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันอีกทีนึงตอนอัปเดตแล้วกันถือว่าอันนี้ก็เป็นข้อมูลไว้ให้เพื่อนๆได้เตรียมตัวรับมือแล้วกันเพราะว่าเชื่อว่าวันที่อัปเดต patch วันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยนะครับผมน่าจะมีหลายหลายอย่างเข้ามามากๆนะครับทั้งคลาสสามเอยสัตว์เลี้ยงใหม่กิจกรรมใหม่อะไรเงี้ยครับน่าจะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับก็ถ้าฟังฟังไว้เผื่อๆไว้หน่อยอาจจะพอช่วยได้ครับผมโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์หรือเป็นข่าวสารให้กับเพื่อนๆชาว ro นะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่อง junqko ด้วยครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ